ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับตามปกติของ ช่องเรานะช่องหวยสูตรทำมือนะครับ ต้นคลิปก็จะลงไอ้ ไอ้ตัวนี้แหละ นะมาให้ดูกันนะครับ วันนี้เด่นได้เหมือนตัวเดิมนะ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตัวไหนจะมาไม่รู้เด่นบนเด่นล่างไม่รู้ เราจะเอาศูนย์ หนึ่ง สองมาเทียบกับตัวนี้ไง คลิปก่อนนะครับ ลงครบสองตัวล่างไปให้แล้วนะสิบห้าชุดเด้อไปไปย้อนดูเองเด้อ นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาลง ครบบนนะครับครบบน นะ ไม่ต้องรอนานรอนานไม่ได้รอ ยิ่งรอแล้วมัน นะมันยิ่ง การการทรมานคือการรอคอยนะครับนะ อ่า โอเค ผมจะลง เป็นอย่างนี้เนาะ งวดวันที่สิบหก ใช่ไหมกันยาหรืออะไรนะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกากันยามั้งนะ อืม ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนไม่มีระเบียบเท่าไหร่นะ อ่า ครบบนนะครับ งวดที่แล้วก็ผ่าน นะ งวดนี้ <coughs> ครบบนคือตัวไหน อืม ครบบนครบบน นะครับ ผมจะเรียงจากเลขน้อยไปหามากนะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า อันนี้ คือครบบนนะครับ ครบบนของงวด ที่จะถึงนะ งวดวันที่สิบหกเพราะงวดเมื่อกี้วันเป็นวันที่หนึ่งเนาะ มันผมเขียนเอียงก็ขีดตามเอียงนั่นแหละ ดูสิเขาจะมาได้ไหมนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า อ่า ทีนี้ เรานะครับ จะมาจับนะผมจะจับให้เลยแล้วก็ให้พี่น้องแคปหน้าจอ ทีเดียวแล้วก็ค่อยไปไปไปหาวิธีตัดวิธีคัดกันนะอันนี้ก็ถือว่า ลงต่องวดเนาะ ไปอย่างนี้ ผมจะเขียนเป็นนะ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ อืม ใจเย็นใจเย็น หนึ่งสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งแปด หนึ่ง เก้า ห้าสี่ แปดสี่ เก้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็ เก้าแปด ทั้งหมดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้านะเอาวินเอาพวกเนี้ยเอาพวกเนี้ยไปวินกันหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าชุดนะครับสิบห้าชุด หมดทุกตัวใช่ไหม แต่นะครับผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ปักหลัก งวดที่แล้วเราก็ผ่าน คือคือ ภายในสามตัวบนอ่ะ อยู่ในนี้ นะหรืออย่างน้อยๆเนี่ย ก็สองตัวบนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นติดละสองตัวบน แต่ทีเนี้ย งวดที่แล้วนี่ มันมันได้แล้วนะมันก็ ผ่านหมดอยู่นะงวดที่แล้วก็ผ่านนะไอ้ครบบนอะไรเนี่ยครบบนก็ผ่านนะ ผม ไม่ให้ดูหรอก อืม ไม่ไม่เน้นสูตรเน้นถูกอืมเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นให้ดูสูตรเน้นให้ดูถูก เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ อ่า อ่า เป็นอย่างนี้ อ่ะสำหรับ สองตัวบนนะครับ อาจจะไม่ใช่ อ่า ห้าศูนย์หรอกอาจจะเป็นศูนย์ห้า นะไม่ใช่สี่ศูนย์อาจจะเป็นศูนย์สี่เนี่ยนะฮะกลับด้วยนะครับแต่แต่ก็อยู่ในนี้แหละนะ แล้วก็ครบก็อยู่ในนี้ก็พี่น้องก็ลองไปวินกันดูดิมา สี่ศูนย์อ่าเอ้ไม่ใช่หนึ่งศูนย์ใช่ไหมก็จะเป็นห้าหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์อะไรก็ก็วินกันไปแต่มันมันจะเยอะนะ แต่ผมมีมีวิธีของผมอยู่นะครับ นะมีวิธีของผมอยู่ เอ่อแล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่งเนาะ สูตร สูตรนี้มันมันจะเข้าสองตัวตลอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึง มันก็เป็นสูตรเก่า สูตรเก่าของเรานั่นแหละ ไม่ใช่ เออเนี่ยมันเป็นสูตรนี้นะเดี๋ยวสูตรผมจะทำให้ดูทีหลังนะครับนะ มันเคยเข้าสามตัวแปดหกสาม เนี่ยมันเป็นหกเจ็ดแปดสองสามเนี่ยมันก็เข้าแปดหกสาม ที่เหลือนี่มันก็เข้าสิบกับหน่วยมาแล้วก็มาเข้าสามตัวอีก แล้วก็ สิบกับหน่วยมาตลอดนะครับสิบกับหน่วยมาตลอด แล้วหลังจากอ่าที่มันออกสามเก้าสองไปนะครับออก เว้ยหลังจากอ่าออกสามเก้าสองไป เขามาออกสองสี่หก นะเนี่ยตั้งแต่ ที่เขาเริ่มเพี้ยนเพี้ยนมา ก็ไม่เพี้ยนหรอกอย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าในเนี้ยมันมีสองตัวไง อ่ามันออกสองสี่หกแต่เราได้ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองใช่ไหม มันมันก็เดินสองตัวอยู่แต่ว่ามันจะเดิน ร้อยกับหน่วยเดินร้อยกับสิบอะไรก็แล้วแต่นะงวดต่อไปมันก็เป็น สามสี่ห้า เก้าศูนย์มันออกสามสองสี่ก็ อ่า สามกับสี่ใช่ไหมมันมัน มันเดินที่ร้อยกับหน่วยร้อยกับหน่วย แล้วออกแปด แปดห้าสองนั้นเขาจะเดินที่ร้อยกับ สิบนะครับร้อยกับสิบ นะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ อืม ได้อะไรนะ ก็เดินต่ออยู่นะครับได้เดินต่ออยู่สูตรนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนขอดูแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเคแค่นี้รู้แล้ว เอ่อ สูตรนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีอะไรเอาสีนี้เอาสีแดงเนี่ยเนาะ มา สอง ถึงสาม ตัวนะ มันจะเขียนอย่างนี้เหมือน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 ที่เหมือนงวดที่ผ่านมาแหละมาสองถึงสามตัวนะ สูตรนี้ อืมสามห้าสิบห้า ห้าศูนย์ได้เป็นห้าเป็น หกหกสามได้เก้า สามห้าสิบห้า ห้า บวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งหนึ่งบวกสามโอเค นะ อันนี้เป็นมันมาได้สองตัวถึงสามตัวนะ ก็คือ สี่ ห้า หก ศูนย์หนึ่งอ่า โอเค อันนี้มันมาได้สองตัวนะครับ ไม่รู้มันมา ร้อยกับสิบร้อยกับหน่วยหรือว่าสิบกับหน่วยนะมันแต่แต่งวดที่แล้วก็มาสองตัวเหมือนกันนะ ถ้านะครับ พี่น้องจะดูว่าครบบนเขาติดเลขอะไรก็คือศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้าใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้าทีนี้ไอ้เจ้าศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านั้นนะครับ เรา ถ้านะถ้าตัวชนนะครับมันชนที่ตัวไหนล่ะ ก็ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า เลขศูนย์ อ่า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าทีนี้ไอ้ไอ้เจ้าศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันมาสองตัวแล้วศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า นะมันมาสองตัวแล้ว ตัวที่เหลือก็นี่แหละแค่แปดกับเก้า นะก็เป็นเป็นการจับสามตัวนะครับ อันนี้มันมาสองตัวอยู่แล้วไงมาสองถึงสามตัวอยู่แล้วไง อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่ง อ่า อืม เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ มันต้องให้ ให้ให้ให้แปลกกว่าเพื่อนหน่อย นะ ไม่มีก็คือนะครับ อ่ะมันมีตัวเลขที่ไม่มีด้วยนะ สอง สาม หก เจ็ดนะครับบางท่านอาจจะเด่นเจ็ดบางท่านอาจจะเด่นสอง นะ เด่นสองเด่นเจ็ดเด่นหกเด่นสามอะไรก็แล้วแต่นะครับนะบางท่านอาจจะเด่น ก็เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับอันนี้แค่ เอาเอา ให้พี่น้องดูนะครบบนนะครับผมก็ลงแบบนี้ทุกงวดนี่แหละครบบน นะอยู่ในนี้แหละสามตัวนะแต่เราจะสลับหลักกันยังไงให้มันถูกให้มัน ควรให้มันถูกต้อง แล้วไอ้สูตรนี้มันก็มาสองตัวอยู่แล้ว แล้วที่ตัวเลขที่ไม่น่าจะมาไม่น่าจะมีก็คือสอง สาม หก เจ็ดนะอันนี้ เป็นเพียง แนวทางแล้วก็เบื้องต้น จาก เราถูกกี่งวดแล้วนะ สาม สี่ ห้า นะถ้าจำไม่ผิด งวดเมื่อกี้น่าจะเป็นงวดที่ห้านะ แต่ <coughs> งวดที่ห้าใช่ไหม มันจะ งวด งวดแรกน่าจะเป็น หนึ่งนี่น่าจะเป็นโต๊ด สองโต๊ด สาม ตรง สี่ ได้แค่สองตัว เพราะว่า มันออกแปดหกห้า แต่ตัวเน้นมันก็แค่สามหางมันมีหกห้าด้วยนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าแปดไม่มาแล้วงวดที่แล้วนี่ก็ยังคงเป็นโต๊ดนะเพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่คู่โต๊ดนะครับ เราจะเน้นไปที่คู่โต๊ด นะ เดี๋ยวผมจะเอายอดตำรามาตัดให้ เอายอดตำรามาตัดให้ ถ้าพี่น้องไปวินกันจริงๆอ่ะมันเยอะมากเลยนะ เยอะไอ้ตัวเลขที่เห็นเห็นเนี่ยถ้าวินกันจริงอ่ะ นะมันเป็นศูนย์หนึ่งก็จริง อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง แก้ศูนย์หนึ่งนี่ก็ล่อไปหลายชุดแล้ว อ่าเกิดมันไม่ออกศูนย์อ่าเกิดมันเกิดมันไม่ใช่หนึ่งศูนย์เกิดเป็นเป็นศูนย์หนึ่งมันก็เป็นโต๊ดอะไรอะไรพวกเนี้ยอ่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวนะมันยัง มีเวลาอีกเยอะอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะไปดู อ่าเลขวิ่งอ่ะไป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 คำนวณเลขวิ่งก่อนไปดูชุดเลขวิ่งนะครับงวดที่แล้ววิ่งสามกับห้านะ งวดนี้ดูก่อนว่าเลขวิ่งเราได้อะไรถ้าถ้าวิ่งมา มาโปะเชะกับพวกนี้ก็โอกาสนะครับสูงมากแล้วล่ะนะถ้าอย่าไปวิ่ง อย่าไปโดนวิ่งสองอย่าไปโดนวิ่งสามอย่าโดนวิ่งเจ็ดอะไรพวกนี้นะถ้ามันมันวิ่งอยู่ภายใน เนี่ยเลขพวกนี้ เราก็มีโอกาสแล้วล่ะนะ ก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเลขบนนะ เลขบนก็ เริ่มเริ่มลงไปให้แล้วล่ะนะมันต้องดู เลขวิ่ง นะครับเลขอะไรอีก แล้วก็มันจะมี มีแต้มนะแต้มงวดที่แล้วผมเคยสอนไปอยู่นะ มันอยู่เล่มไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโอเคนะ อันนี้เป็นโครงสร้างของบนนะครับพี่น้องก็เอา อ่าเอาชุดเอาชุดเนี้ย แคปนะ โครงสร้างสองตัวบนล่างเนี่ยถ้าเกิดนะครับมันไปชน ชุดล่างหรือไปชนชุดบนมันก็โอกาสมันสูงนะครับ เนี่ย ไอไอไอชุดโครงสร้างเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนนะหนึ่งศูนย์ก็มีนะหนึ่งศูนย์ เห็นไหมหนึ่งศูนย์นะครับ อ่า ห้าแปดแปดห้ามีไหมมีเห็นไหม เนี่ย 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 เนี่ยเห็นไหม ห้าแปดแปดห้านั่นแหละมันเพราะว่าไม่ได้ปักหลักไง นะครับมันอยู่ในชุดโครงสร้างอยู่แล้วเราเรามันมีโอกาสนะครับ ถามว่าเก้าแปด มันไม่มีในชุดโครงสร้างแต่เขาก็ออกได้เหมือนกันนะชุดโครงสร้างนะครับบางทีอาจจะเข้าบนบางทีอาจจะเข้าล่างหรือทั้งบนทั้งล่างนะครับเน้นย้ำเนาะ เดี๋ยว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  ถ้าเราเด่น งวดนี้นะ ผมจะเขียนเขียน เตือนเตือนตัวเองหรือว่าเตือนเตือนพี่น้องนิดนึง อ่ามันเป็นอะไรนะ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าใช่ไหมที่ชนอ่าที่ชนกันก็คือศูนย์หนึ่งสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสี่ห้าที่ชนกันนะ ทีนี้ศูนย์หนึ่งสี่ห้า ถ้าเบิ้ลอ่า ผมขออนุญาต เขียนนะครับ เตือน ตัวเองหรือเตือนพี่น้อง ถ้าเบิ้ลนะครับ มันมันมันมีศูนย์ก็จริงแต่โครงสร้างเราไม่มีศูนย์นะผมจะไม่เอาศูนย์ศูนย์ถ้าเบิ้ลก็คือ นะ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้า นะถ้าถ้าเกิดเบิ้ลหลังนะแต่เบิ้ลหน้านี่ อ่าเดี๋ยวเราผมผมต้องไปดูก่อนว่าไอ้ยอดตำราแล้วก็เอามาจับ มันมันจะได้แบบไหนนะ กรณีที่เบิ้ลนะครับเบิ้ลได้แค่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้านะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะพี่น้องมีความคิดเห็นอาจารย์ตัวนั้นดับนะ ตัวนี้ ไม่มานะถ้านะครับ ใครมี เลขดับเลขเด่นอะไรก็ก็แชร์กันเข้ามานะแชร์ ช่วยช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือเกิดนะเดี๋ยว ไม่เป็นไรพี่น้องก็ก็บอกแค่สูตรมานะเดี๋ยวผมเช็คย้อนหลังเองว่าเออโอกาสนะครับเขาเดินมากี่งวดเดี๋ยวผมเช็คก่อนผมถึงจะเอามามาตัดมาลงอีกทีหนึ่ง นะครับนะ ศูนย์ดับไหมงวดนี้นะหกดับไหม ถ้า นะถ้าตามผมเนี่ยมันสอง สาม หก เจ็ดไม่น่าจะ สอง สาม หก เจ็ดไม่น่าจะมีนะครับ นะสอง สาม หก เจ็ดไม่น่าจะมีงวดนี้แต่บางท่านก็อาจจะ จะ วิ่งเจ็ดหรือเปล่าวิ่งสามหรือเปล่าวิ่งสองหรือเปล่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอันนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ